ว่าอิสราเอลจะอธิบายได้ยังไงว่าจะตามไล่ล่าเฉพาะฮามาสเพราะว่าที่โบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เวสต์แบงก์ก็ไม่มีฮามาสแต่ก็โดนแม้กระทั่งในอิสราเอลเอง ชาวปาเลสไตน์ในอิสราเอลก็ถูกยิงถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ไม่เกี่ยวอะไรกับฮามาสแต่เขาก็ตามไล่ล่าผมบอกว่าเนี่ยก็อเมริกาก็ดีรัฐบาลอิสราเอลก็ดีก็ บอกว่าฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้ายมันก็เป็นผลประโยชน์ของเขา เนลสันแมนเดลาของแอฟริกาใต้ ก่อนหน้าจะได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอเมริกาก็บอกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายเหมือนกัน ถ้าหากผลประโยชน์ขัดกันเขาก็จะบอกคุณเป็นกลุ่มก่อการร้ายแม้กระทั่งในเมืองไทยก็เถอะถ้าขัดผลประโยชน์กับอเมริกาเขาก็จะบอกคุณเป็นกลุ่มก่อการร้าย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอิสราเอลตอนนี้กลายเป็นเจ้าอาณานิคม ที่ เพิ่มความสุดโต่งใช้คำว่า apartheid เหมือนกับในแอฟริกาใต้ก็คือแยกผิวขาวผิวดำตอนนี้ มีรายงานจาก ทั้ง คณะกรรมการสหประชาชาติก็ดี Human Rights Watch ก็ดีที่ออกมา บอกว่านี่อิสราเอลกำลังใช้ นโยบายการแบ่งแยก สีผิวเห็นว่าตัวเองเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหนือกว่าคนอื่น แล้วก็มองว่าต้องจัดการให้ชาวปาเลสไตน์ออกไปจากบริเวณนี้ไปอยู่ที่อื่น จอร์แดนหรือไปอยู่ที่อื่นก็ตามแต่เพื่อจะมีรัฐที่เป็นชาวยิวแท้ๆซึ่งถ้าเป็นจริงก็น่ากลัวนะครับเพราะแปลว่า มองว่ายิวเท่านั้นที่อยู่ได้ขจัดคนอื่นออกหมดเหลือแต่ศาสนาของตัวเองหรือว่าเผ่าพันธุ์ของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นเองย้อนกลับไป 1993 ที่มีการพูดถึงสูตรของการมีสองรัฐก็คืออยู่เคียงคู่กันอิสราเอลกับปาเลสไตน์ซึ่งตอนนั้นปาเลสไตน์ก็ยอมรับถึงแม้จะโดนยึด พื้นที่ไปมากมายก็ตามแต่ก็โอเค ขอให้เรามีพื้นที่ของเราอยู่เนี่ย แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอิสราเอลก็ไม่ยอมแล้วก็ยังส่งคนอิสราเอลเข้ามาอยู่ในพื้นที่ทั้งเวสต์แบงก์ทั้งกาซา บอกว่า1 ล้านคนจากทั้งหมด3 ล้านคน ซึ่งในความเห็นของคุณมุสลิมอินรามเนี่ยยากตราบเท่าที่ผู้นำอิสราเอลปัจจุบันยังมีความคิดในลักษณะ ไซออนิซึม ซึ่งเป็นความคิดที่ฝ่ายปาเลสไตน์คุณมุสลิมมองว่าเป็นพวกเหยียดผิวเป็นพวกสุดขั้วเป็นพวกที่ต้องทำลายคนอื่น ตัวเองเท่านั้นที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่เหนือคนอื่น ดังนั้นแนวคิดผู้นำ อิสราเอลปัจจุบันทำให้เกือบเป็นไปไม่ได้เลย สำหรับปาเลสไตน์ตอนนี้เนี่ยเมื่อ คุณมายึดพื้นที่เราแล้วเราไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งบ้านเดิมของเรา ตอนนี้เราต้องการทั้งหมดกลับคืนเป็นของเราแล้ว เห็นไหมครับว่าตอนนี้ภาพมันจะเป็นว่าชาวปาเลสไตน์บอกว่าเราไม่ใช่แค่ คิดแบบเดิมแล้วนะที่จะมีสองรัฐ แบ่งปันกันอยู่ร่วมกันเคียงคู่กันแล้วก็หาทางอยู่ร่วมกันโดยสันติตอนนี้เมื่อคุณมารุกรานเราขนาดนี้ เรา ลุกฮือละคือใช้คำว่า uprising เราลุกฮือที่จะเอาผืนดินทั้งหมดของเรากลับคืนมา นี่แหละครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงต่อเนื่อง ผู้นำอย่างนายกเนทันยาฮูเนี่ยมีความคิดแบบฟาสซิสต์ เลือกตั้งพยายาม ตั้งรัฐบาลมา4 ครั้งก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ามีความแตกแยกกันภายใน ตราบเท่าที่ผู้นำอิสราเอลยังเป็นชุดนี้ ก็คงจะเป็นเช่นนั้นเอง นี่ครับกลุ่มล็อบบี้ของชาวยิวในการเมืองอเมริกันนี่สูงมาก ซึ่งทุกคนก็รู้มายาวนาน มีอิทธิพลมาก ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นพรรคเดโมแครตหรือรีพับลิกันเนี่ย ก็อยู่ใต้ การ จะเรียกว่าวิ่งเต้นหรือว่าจะเป็นความ ใกล้ชิดกับชาวยิวในแวดวงการเมืองก็ว่าได้ ทั้งเงินสนับสนุนทั้งเสียงต่างๆนานาแม้กระทั่งไบเดนอิทธิพลของล็อบบี้ของชาวยิวในอเมริกันนั้นก็ยังสูงมาก ถ้าตราบเท่าที่ยังไม่เคารพซึ่งกันและกัน ตราบใดที่ยังมีการรังแกคุกคามกันเนี่ยมันก็ยากที่จะอยู่กันอย่างสันติ ชาวปาเลสไตน์ก็ต้องการสันติเหมือนกับ ทุกๆประเทศ แต่ว่าตราบเท่าที่ยังถูกรังแก ถูกกดขี่เนี่ยมันก็ยาก ผมก็บอกว่ามันถึงแม้จะหยุดยิงแล้วเนี่ยแต่ข้างล่างเนี่ยมันจะยังคุกรุ่นอยู่ความตึงเครียด ซึ่งก็ใช่ แต่ก่อนนี้อาจจะมีสื่อเฉพาะสื่อตะวันตกที่รายงาน แล้วก็เขาก็อ้างว่า สื่อตะวันตกค่อนข้างจะ โอนเอียงไปทางข้างอิสราเอลเพราะอเมริกาเพราะโลกตะวันตก แต่ตอนนี้มีโซเชียลมีเดีย มี Facebook มี TikTok ฉะนั้นข้อมูลก็จะออกมาจากทุกๆฝ่าย ซึ่งผมเชื่อว่าเรา รับฟังและเป็นความรู้เวลาเราติดตามข่าวเราจะได้เข้าใจโอ้ ฝั่งนี้เขาคิดอย่างนี้นะเขาไม่ใช่คิดอย่างนั้น ถ้าฝั่งนี้ออกมา อ้าวเขาก็ต้องเข้าข้างตัวเขาเอง แต่ฝั่งนี้เขาก็มีเหตุผลของเขา ดังนั้นการติดตามข่าวของเราก็จะทำให้เราฉลาดขึ้น และทำให้เราเห็นอะไรชัดขึ้นนะครับ รู้ทันความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ